สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขออนุญาตนะครับพูดถึงหลักการงานที่มีคุณค่าหรือ Decent Work นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะพูดถึงหลักการงานที่มีคุณค่าเนี่ยควรจะมีลักษณะแบบไหน งานที่นำมาซึ่งโอกาสในการทำงานและรายได้ที่เป็นธรรม เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงของไรเดอร์กันดูนะครับว่ามีโอกาสในการทำงานแล้วก็มีรายได้ที่เป็นธรรมไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับพี่
เพราะว่าทุกวันนี้แพลตฟอร์ม ไม่มีกฎหมายควบคุม แล้วบอกว่าไรเดอร์เนี่ย เป็น partner ซึ่งเขาไม่ได้ดูแล เราที่เราเป็นคนทำงานให้เขา นะคะ เขาอยากจะกดราคาค่ารอบค่าเที่ยวหรืออะไรต่างๆยังไงก็ได้ โดยที่ไม่ถามไรเดอร์ว่าไรเดอร์ยอมรับไหม แต่ถ้าเรากดรับงานไปแล้วคือเราต้องวิ่ง ถ้าไม่วิ่งคือโดนแบน
มีเสียงตัวจริงจากไรเดอร์นะครับที่เราไปสัมภาษณ์มานะฮะงานที่ทำให้รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยเมื่ออยู่ที่ทำงาน
พูดตรงๆนะครับว่าหลังจากที่ผมทำงานไรเดอร์มาเนี่ยมันสร้างรายได้ผมแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันปลอดภัยเลยในชีวิตผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่บนเส้นด้ายได้กลับบ้านคือโอเคหาเงินได้คือโอเคแต่เราต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากยิ่งพอมาเจอความกดดันของแพลตฟอร์มมันยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยในบางครั้งที่เราเร่งรีบจนเกินไปเพราะว่าบริษัทลดค่ารอบเราเราต้องทำงานชั่วโมงขึ้นเพื่อให้ได้รายได้เท่าเดิมก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยแล้วเราก็ต้องเร่งรีบว่าเฮ้ยเราต้องเร่งตัวเองนะให้ได้ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจากที่สมัยก่อนเริ่มทำแรกๆเราทำ2-3ออเดอร์เราได้100ทุกวันนี้จะต้องทำ4-5ออเดอร์เพื่อจะได้เงิน100ซึ่งในชั่วโมงหนึ่งว่าผมตีเฉลี่ยว่าผมชั่วโมงหนึ่งต้องได้100แต่กลายเป็นว่าผมต้องเร่งทำตัวเองเร่ง speed ตัวเองเพื่อให้ได้ยอดเงินเท่าเดิมถ้าจะทำในเวลาเท่าเดิมแต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องเพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นทำงานหนักมากขึ้นแต่ได้ราคาเท่าเดิม
งานที่ช่วยให้ได้พัฒนาตัวเอง
ไม่ให้ช่วยในการพัฒนาตนเองเลย คือต่อวันเราวิ่งแค่ 12-13 ชั่วโมงเนี่ยเราพอกลับถึงบ้านแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเพื่อที่พัฒนาตนเอง กับค่ารอบที่ไม่เป็นธรรมนะครับ แล้วก็ไอ้เงินค่ารอบแต่ละค่ายหรือว่าที่แพลตฟอร์มที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยบางค่ายก็ได้ราคาถูกนะครับ บางค่ายก็ได้ราคาก็ลดลงไปอีกมันก็ส่งผลให้เรามันไม่มั่นคงต่อชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นรายได้ที่มั่นคงไหมพัฒนาตนเองไหมนี่คือมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นเลย มีแต่แย่ลงทั้งจิตใจทั้งร่างกายและก็การดำเนินชีวิต ครับ
งานที่ช่วย ให้ได้การยอมรับจากสังคมหรือเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
คือจะบอกว่าการยอมรับของสังคมเนี่ยมันก็มาพร้อมกับตอนช่วงแรกที่เรามองเรื่องค่าตอบแทน แต่พออนาคตมันเริ่มสั้นลงรายได้มันเริ่มสั้นลงความยอมรับต่อสังคมก็เปลี่ยนไปด้วยครับ มันเปลี่ยนไปในทางที่บางครั้งถึงขั้นที่ไม่ได้รับเกียรติขนาดที่ว่าไม่ควรให้มานั่งในห้องนี้ ไม่ควรได้ไปรับการใช้บริการห้องน้ำที่นี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการยอมรับสังคมเปลี่ยนไปเยอะมาก การมีส่วนร่วมของลูกจ้าง หรือเรายังไม่เรียกลูกจ้าง เราเรียกว่า partner บางแพลตฟอร์มเนี่ยโดนละเมิดขนาดที่ว่าตอนบริษัทย่ำแย่เนี่ยโตมาด้วยคนที่ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยพอวันหนึ่งขึ้นมาความมั่นคงของเขาเนี่ยไม่ได้รับการแจ้งเตือนก่อน ไม่มีการเตรียมตัวที่ดีพอในการประชาสัมพันธ์เราก็ระงับสัญญาณเขาโดยที่เขาไม่ได้ผิดอะไร
งานที่สนับสนุนการมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกถึงความห่วงกังวลต่างๆ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับผมว่าจริงๆลักษณะงานน่ะถ้าถามว่าห้องทำงานที่กว้างที่สุดในงานไรเดอร์เนี่ยเป็นงานที่ห้องการทำงานกว้างมาก ในเมื่อถ้าเกิดคุณให้เกียรติพวกเรามากกว่านี้ คือแทนที่จะไปจ้างคนนั่งในออฟฟิศแล้วมาทำนายเราเจอเหตุการณ์จริง ไม่ต้องทำนายมาถาม จะเรียกว่าเสรีภาพเขาก็คงจะกลัวมั้งครับว่าที่เราจะไปขอคือขอเพิ่มค่ารอบ แต่จริงๆเราขอความเหมาะสมและเป็นธรรมแสดงว่าคุณกำลังหลอกให้เขามาทำงานให้โดยที่สุดท้ายแล้วบางคืนเขาอาจจะได้เงินกลับบ้านแค่ชั่วโมงละ10 บาทชั่วโมงละ20 บาทเนี่ยถ้าไม่ได้รับการแก้ไขหรือคุณไม่รู้จะแก้ไงก็ควรจะมีเสรีภาพในการแสดงออกในองค์กรมันก็จะได้วินวิน
งานที่สนับสนุนการเข้ามามีส่วนร่วมตัดสินใจในเรื่องใดๆที่อาจกระทบต่อชีวิตของคนทำงานหรือผู้ที่ทำงานนั่นเอง
เพราะฉะนั้นจริงๆความกังวลตรงนี้มันคนมีอิสระวิ่งได้หลายเขตหลายจังหวัดก็โดนมียัดกะยัดงานเนี่ยครับคนที่เคยกดช้อยเลือกงานได้ว่าเราจะไม่ไปหรือเรายอมรับได้ว่าเราจะไปยิงงานเข้าใส่เข้าตัวซึ่งมันเริ่มไม่ใช่ลักษณะของการจ้างงานโดยการที่จ้างทำของหรือจ้างโดยที่มีรายละเอียดงานสมบูรณ์แบบแล้วเราก็เป็นฟรีแลนซ์จริงๆแล้วมันเริ่มมีลักษณะคล้ายๆว่าบังคับใจด้วยกฎกติกาให้ไปให้ทำเนี่ยความกังวลใจมันมาอยู่ที่ไรเดอร์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยที่ส่วนร่วมหรือว่าการที่เห็นประโยชน์ของไรเดอร์ส่วนรวมอาจจะเห็นคนละมุมมองกันด้วยซ้ำนะครับ
งานที่ให้โอกาสและการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมสำหรับหญิงชายทุกคน
แต่ในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยผู้หญิงอ่ะจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติถ้าเราไปส่งในสถานที่ที่มันมี แสงสว่างไม่เพียงพอเป็นที่เปลี่ยวหรือเป็นที่ที่มีการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นหรือว่า แคมป์คนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะไปคนเดียวอ่ะความอันตรายที่จะมีสูงมากเลย
ค่ารอบเป็นธรรมและรายได้ก็มั่นคงเนาะแล้วก็ให้ราคาต่อรอบและบวกระยะทางที่เป็นธรรมแล้วก็ จะไม่มีการรับระยะไกล ถ้าจะรับแอปเขาจะบอกเลยว่าระยะทางที่ไปรับเนี่ย ระยะทางเท่าไหร่ถ้า10 กิโลเรายอมรับได้ไหมในราคานี้เราก็ไปเนี่ยค่ะ